ลัคนามกร ช่วงนี้ความสำเร็จกำลังมาหาคุณนะคะทำให้คุณดูเปล่งประกายโดดเด่นมากๆ และที่สำคัญก็คือ ยิ่งคุณขยันในช่วงนี้ มันก็จะนำพาให้เกิดความสำเร็จมากขึ้น ยังไง บี ยันตราก็ขอให้คุณมุ่งมั่นทำให้เต็มที่นะคะ และโอกาสสิ่งดีๆ และความสำเร็จกำลังจะเป็นของคุณค่ะ การเงิน ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะจ่ายเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงส่งท้ายปลายปี และที่สำคัญเนี่ยคุณจะหมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายส่วนตัวและกับครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยบริหารจัดการให้ดีค่ะ มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องจ่ายเยอะหน่อย ยังไงก็ขอให้คุณดูแลเรื่องการเงินให้ดีแค่นั้นเองค่ะ ความรักนะคะ คุณกับคนรักก็ช่วงนี้ถือว่าราบเรียบเรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามา หรือว่าไม่ได้หวือหวาอะไรก็ถ้ายังรู้สึกดีกันอยู่ หรือยังไงก็ดูแลความรักให้ดีนะคะ หากใครอยากรู้ชีวิตฉันเป็นยังไงทักเข้ามาหาบีค่ะ ชีวิตดีๆกับบียันตรา ฝากกดติดตามบียันตราด้วยนะคะ